สมัครสอบรอบแรกก็ผ่านเลยครับ การศึกษาผมค่อนข้างที่จะน้อยมาก่อน แล้วก็ไม่มีความรู้ทางด้านนี้เลย ศักดินาถกองมณีปูครับ วุฒิม หก ครับ มัธยมปลาย เรียนจบจากโรงเรียนหนองชุมแสงครับ จังหวัดเพชรบุรี มีความสนใจด้านโลจิสติกส์แล้วพอดีว่าไปค้นหาใน Google ครับ แล้วก็เจอทางสถาบัน ITBS แล้วก็ดูมีความน่าเชื่อถือ แล้วก็เลยลองตัดสินใจเข้ามาศึกษาที่นี่ครับตัวแทนออกของรุ่น สี่สิบสี่ ครับ แล้วก็หลักสูตรธุรกิจการขนส่งและการค้าระหว่างประเทศรุ่น หนึ่งร้อยหกสิบหก ครับ แล้วก็สูตรโลจิสติกส์และ supply chain ของสวนสุนันทาครับ การศึกษาผมค่อนข้างที่จะน้อยมาก่อน แล้วก็ไม่มีความรู้ทางด้านนี้เลย แต่พอได้ตัดสินใจมาเรียนแล้ว ก็แรก ๆ ก็ไม่เข้าใจนะครับ แต่ก็ตั้งใจ แล้วก็ได้รู้จักเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมากมายเลยครับ ทุกคนก็ได้ช่วยกัน มีปรึกษากับอาจารย์นอกคลาสบ้างครับ เพราะว่าอาจารย์เขาเห็นว่าเรามีความตั้งใจ มีหลังการเรียนทุกวิชานะครับ เออเขาก็จะให้ลองลองทำแบบทดสอบลองเพื่อทดสอบความเข้าใจของเรา สมัครสอบรอบแรกก็ผ่านเลยครับ เพราะว่าได้เตรียมตัวแล้วก็ได้อาจารย์ได้เพื่อนๆพี่ๆที่ที่ดีครับ ช่วยแนะนำจะไปขึ้นทะเบียนครับ กับกรมศุลกากรว่าเราได้เป็นตัวแทนออกของจะพัฒนาต่อเป็นผู้ประกอบการทางการส่งออกตามที่ตั้งใจไว้ครับ